สวัสดีพี่น้อง FC ครับคลิปนี้จะพาพี่น้อง FC ไปทำการประกอบชุดคลัตช์แผ่นหรือว่าภายในห้องคลัตช์ของ Honda Wave 125 นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับกับ Wave 110i นะครับดังนั้นในวันนี้เรามาเริ่มทำการประกอบภายในห้องคลัตช์กันก่อนดีกว่านะครับ พร้อมทั้งนะครับการประกอบเข้ากับ JD คลัตช์ด้วยนะครับจะประกอบอย่างไรนะครับสำหรับเคสนี้เป็นการสาธิตเบื้องต้นในขั้นตอนของการประกอบนะครับพี่น้อง FC นะตรงนี้จะมีเฟืองมีสลักด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของชุด กลไกเข้าเกียร์นะครับก้ามปูเขี่ยเกียร์นี่แหละนะครับ ชุดนี้นะครับจะมีเทคนิคการประกอบอยู่นี่นะครับตัวนี้นะครับโดยปกติแล้วตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับมันอยู่ด้านล่างวางลงไปอย่างนี้ก่อนอันนี้สาธิตการประกอบนะ ตรงนี้มันจะเข้ากับสลักนะครับนี่ข้างบนก็จะเข้าแบบนี้นะครับข้างบนก็จะเข้ากับกระปุกเกียร์แบบนี้นะครับส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะต้องเข้ากับสลักแบบนี้นะครับสปริงจะต้องเข้ากับสลักแบบนี้แล้วก็ใส่คันเกียร์ลงไปแบบนี้นะครับพี่น้อง FC อันนี้นะครับก็เป็นนะครับแนวทางของการใส่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมทำการถอดออกมาใส่ข้างนอกให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับอันนี้เคาะลงไปให้ดูเฉยๆนะ เวลาเราเคาะลงไปอย่างนี้สปริงมันหลุดลงไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะถอดขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะทำการถอดขึ้นมาประกอบข้างนอกให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับนี่เวลาเราประกอบข้างนอกมันจะต้องเข้าล็อกแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม นะครับสปริงนะครับนี่มันต้องอยู่ในระนาบแบบนี้เลยประกอบแบบนี้ตามนี้เลยนะครับทุกท่านนะแล้วค่อยเอาไปวางลงก็ได้นะครับนี่นะครับวางลงนะครับ ในช่วงที่เราวางลงเราก็ต้องงอด้านบนนะครับให้มันเข้ากับ ชุดก้ามปูเกียร์ไม่ใช่ชุดกระปุกเกียร์นะครับตรงนี้นะครับพอข้อเหวี่ยงนะตรงนี้นะครับตรงที่ปลายคีมชี้อยู่นะครับจะเป็นสลักนะอันนี้สลักผมใส่เข้าไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับมีสลัก นะครับ สลักตัวนี้เป็นสลักบังคับฟันเฟืองนะครับที่จะมาขับปั๊มน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับของเวฟ125นะ เดี๋ยวจะเอาฟันเฟืองมาวางลงนะครับนี่ตัวนี้ฟันเฟืองนะครับวางด้านไหนก็ได้นะครับพี่น้อง FC แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าจำรอยได้ก็วางในทิศทางเดิมก็แล้วกันเพื่อป้องกันอาการหอน <laughs> ของฟันเฟืองนะครับวางลงไปให้ตรงสลักนะครับแบบนี้นะครับ เมื่อเราวางลงไปให้ตรงสลักแล้วทีนี้เราก็มาเริ่มทำการประกอบชุดคลัตช์แผ่นนะอันนี้เป็นการสาธิตการประกอบคลัตช์แผ่นนะเพราะว่าผมลืมสั่งซื้อแผ่นเหล็กคลัตช์ชามคลัตช์แล้วก็แผ่นคลัตช์นะครับชุดนี้ยังไม่ได้ทำการสั่งซื้อเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันสึกนะครับแผ่นเหล็กมันก็สึกนะครับ ชามมิเนียมนี่สึกทั้งหมดเลยนะครับอันนี้สาธิตการใส่นะจริงๆแล้วต้องชโลมน้ำมันก่อนนะ เวลาเราประกอบจริงนะครับเราต้องชโลมน้ำมันก่อนนะครับสำหรับแผ่นคลัตช์เวลาประกอบก็แผ่นคลัตช์แล้วก็แผ่นเหล็กนะในส่วนของแผ่นเหล็กนะครับพี่น้อง FC เอามือลูบดูนะครับเอามือลูบดูตรงขอบนะครับพี่น้อง FC มันจะมีด้านหนึ่งนูนด้านหนึ่งเรียบนะครับเวลาที่เราประกอบเข้าไปนะครับถ้าเอาด้านเรียบลงก็ต้องเอาลงให้เหมือนกันทุกแผ่นถ้าเอาด้านนูนลงก็ต้องเอาลงให้เหมือนกันทุกแผ่นนะครับพี่น้อง FC นะ ดังนั้นนะครับการประกอบแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์มันไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับก็เรียงลงไปเลยนะครับเมื่อกี้นะครับอ้าวจำไม่ได้แล้วเอาด้านไหนลงเมื่อกี้ <laughs> นะครับเอาด้านไหนลงหนอนะครับเดี๋ยวเทออกมาดูใหม่ก่อนเทออกมาดูใหม่ก่อน <laughs> นะครับ เมื่อกี้อันนี้การเป็นการสาธิตนะครับทำให้ซ้ำให้ดูอีกรอบนึงนะครับแผ่นคลัตช์นะครับแผ่นเหล็กนะครับเอาด้านไหนลงก็ได้ต้องให้เหมือนกันทุกแผ่นนะครับแผ่นเหล็กนะแล้วก็แผ่นคลัตช์นะครับอันนี้ผมเอาหน้าเรียบลงนะครับเอาหน้าเรียบลงนะแล้วก็เรียงตามนี้เลยนะครับพี่น้อง FC แผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์ปิดท้ายนะครับพี่น้อง FC แล้วก็เอาชามตัวบนมาประกบลงนะครับในขั้นตอนของการเอาชามตัวบนมาประกบลงเราต้องหา mark ก่อนถ้า ไม่มีตำแหน่ง mark เราก็ต้องเลื่อนหาแบบนี้นะครับเลื่อนหาถ้ามันลงไปจนสุดนะครับก็ถือว่า mark ตรงเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเอาลงไปแล้วมันยังลงไม่สุดนะครับเราก็ต้องขยับร่องใหม่นะครับหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็เอาวางลงหมุนไปแล้วก็วางลงจนกว่ามันจะลงไปลึกสุดๆเลยนะครับต่อไปก็เป็นการใส่สปริงนะครับพี่น้อง FC นะในตระกูลเวฟ125นี้จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับในขั้นตอนของการใส่น็อตนี้นะครับพี่น้อง FC ในขั้นตอนของการใส่น็อตนี้ให้ระวังหน่อยนะครับตั้งแต่เวฟ100ขึ้นมานั่นแหละนะครับ ตรงนี้มันเป็นอลูมิเนียมถ้าหากว่าเราขันน็อตลงไม่พร้อมกันนะครับย้ำถ้าขันน็อตลงไม่พร้อมกันอลูมิเนียมตรงนี้จะแตกทันทีนะครับดังนั้นน็อต3ตัวตรงนี้นะครับจะต้องขันลงให้พร้อมๆกันนะครับถ้าเป็นเวฟ100น็อต4ตัวก็ต้องขันลงพร้อมๆกันนะอย่าไปขันตัวใดตัวหนึ่งลงหมดเลยนะครับไม่งั้นนะครับมันจะแตกนะครับถ้าหากว่าเราขันน็อตลงไปแน่นแล้วนะครับถ้าเราขันน็อตลงไปแน่นแล้วแผ่นคลัตช์มันจะสนิทแบบนี้นะครับจะไม่มีระยะฟรีเลยแต่ถ้า mark ไม่ตรงนะครับแต่ถ้าเราใส่ลงไปแล้ว mark ไม่ตรงเนี่ยนะครับเราต้องถอดออกแล้วก็วางตำแหน่งใหม่นะครับเราจะสังเกตได้ว่าเราขันน็อตแน่นก็ตาม แต่แผ่นคลัตช์มันจะไม่แน่นเพราะว่า mark มันไม่ตรงนะอันนี้ถือว่า mark ตรงแล้วแผ่นคลัตช์มันแน่นนะครับพี่น้อง FC นะมันบีบกันแน่นเลยนะครับอันนี้เราสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับถ้า mark ไม่ตรงยังไงมันก็ไม่แน่นนะครับถ้า mark ไม่ตรงยังไงมันก็ลื่นนะครับเอาละนะครับทีนี้ก็มาสู่ขั้นตอนของการประกอบนะอันดับแรกบูทยาวบูทสั้นลงไปก่อนนะครับบูทสั้นตามด้วยบูทยาวนะครับพี่น้อง FC ตรงนี้นะครับระหว่างชามคลัตช์เนี่ยมีแหวน1ตัวนี่แหวนตรงนี้นะครับมีแหวน1ตัวนะถ้าลืมใส่มีอาการเข้าเกียร์กระตุกกระโดดดับแน่นอนนะครับพี่น้อง FC แหวนตรงนี้นะครับแล้วก็วางชุดคลัตช์ลงไปเนี่ยอย่าลืมใส่แหวนอย่าลืมใส่แหวนนะครับ ตรงนี้มันมีแหวนนะ แล้วก็วางชุดคลัตช์ลงไปนะครับนี่วางลงไปแบบนี้ นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะประกอบ JD คลัตช์เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่า JD คลัตช์ของเราเนี่ยนะครับมันจะมี mark อยู่นะครับ mark ฟันเฟืองข้างหลังนั่นแหละนะครับฟันเฟืองข้างหลังถ้ามันแตกมันก็มีแยกขายนะครับพี่น้อง FC นะในเคสนี้ผมยังไม่ได้สั่งชามคลัตช์เข้ามาย้ำเลยนะครับจริงๆแล้ว JD คลัตช์ตรงนี้มันแยกขายนะแยกขายแล้วก็สั่งมาย้ำได้นะครับพี่น้อง FC แต่ว่า ผมไม่แนะนำสักเท่าไหร่ผมอยากให้เปลี่ยนยก JD ไปเลยเพราะว่าชุดเบ้าลูกปืน one way start มันสึกหรอไปแล้วนะครับถ้าเปลี่ยนชามคลัตช์ไม่ลื่นแต่ คันสตาร์ทมันจะวืดเพราะว่าชุด JD ชุดเสือ JD คลัตช์ตรงที่ลูกปืน one way อยู่มันสึกไปแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ เอาเรามาดูกันตรงนี้นะครับ เฟืองเล็กกับเฟืองใหญ่เราต้องหมุน mark ให้ตรงกันนะครับมันจะมี mark เป็นร่องบากอยู่นะครับดูดีๆนะมันจะมี mark เป็นร่องบากอยู่นะครับเห็นไหม นะครับมันจะมีฟันเฟืองตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยต้องเลื่อนไม้ตรงกันนะครับพี่น้อง FC นะนี่ตรงนี้นะครับตรงที่ผมชี้นะครับเห็นไหมมันจะเป็นร่องบากอยู่เห็นไหมนี่ร่องบากตรงนี้เลยต้องเลื่อนฟันเฟืองมาให้ตรงกันนะครับพี่น้อง FC หากพี่น้อง FC มีข้อสงสัยว่าเฟืองตรงนี้แตกไม่ใส่ได้ไหมได้นะครับได้เหมือนกันนะครับมันเป็นเฟืองซับเสียงก๊อกๆนั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะทีนี้นะครับเมื่อเราเลื่อนมาตรงกันแล้วนะครับเมื่อเราเลื่อนเฟืองมาตรงกันแล้วทีนี้เราก็นะครับเอาไปประกบเข้ากับ ชามคลัตช์แผ่นเลยนะครับพี่น้อง FC นะในขั้นตอนนี้แหละนะครับมันจะยากนะครับขั้นตอนของการประกอบ JD คลัตช์กับชามคลัตช์เนี่ยนะครับมันจะยากเนี่ยเราต้องเอามาวางคู่กันแบบนี้ก่อนนะครับเอามาวางคู่กันแบบนี้นะครับแล้วก็สวมลงไปพร้อมกันเลยนะครับในขณะที่เราสวมลงไปพร้อมกันเราต้องระวัง mark ที่ฟันเฟืองนะครับแถมยังนะครับต้องระวังเรื่องแหวนนะครับแหวนรองตรงกลางระหว่างคลัตช์แผ่นนั่นเองนะครับมันจะหลุดเลื่อนหนีตำแหน่งหรือไม่นะครับอันนี้นะครับก็ต้องระวังนะ เวลาเราวางลงไปเราก็ต้องระวังมือของเราด้วยเพราะว่าเราต้องหมุนหาตำแหน่งฟันเฟืองให้มันตรงกันนะถ้าไม่ตรงมันก็ไม่ลงล็อกนั่นแหละนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ก็ต้องค่อยๆหมุนนะอันนี้ระวังมือด้วยนะครับอันนี้ใกล้จะลงไปแล้วนะครับต้องหมุนหาฟันเฟืองสักนิดนึงนะครับหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวมันก็ลงเองนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้อย่าไปคิดมากเลยนะครับอย่าไปกระแทกลงนะเพราะว่าฟันเฟืองมันยังไม่ตรงกันนี่ลงไปแล้วเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพี่น้อง FC นะ เอาละนะครับในคลิปนี้นะครับก็นะครับคงต้องจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงปัญหาของ คลัตช์ก้อนนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องของคลัตช์ก้อนนะอันนี้ใส่ ไส้กรองน้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนนะไส้กรองน้ำมันเครื่องเอาด้านปีกขึ้นบนนะครับพี่น้อง FC นะ ตรงนี้นะครับมีแหวน1ตัวนะครับแหวน1ตัวกับน็อตตัวเล็กนะครับพี่น้อง FC น็อตตัวเล็กนะ ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับอันนี้เป็นการสาธิตการใส่เฉยๆยังไม่ได้ประกอบจริงเพราะว่าลืมสั่งแผ่นคลัตช์มานะครับแล้วก็ลูกปืนอยู่ตรงนี้นะครับเคาะเข้าไปให้สุดก็แล้วกันสำหรับลูกปืนนะครับทีนี้ผมก็จะเอาสปริงมาใส่นะครับสปริงคันสตาร์ทนะเอาเกี่ยวลงแบบนี้แล้วก็ใช้คีมบิดไป เกี่ยวไว้ด้านข้างนั่นแหละนะครับมันจะมีตะขอมีตำแหน่งให้เกี่ยวอยู่นะครับพี่น้อง FC นะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปนี้เพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องของมาร์กด้วยนะครับมีเรื่องของมาร์ค คันเกียร์แกนเกียร์ด้วยนะครับมีเทคนิคการประกอบชุดคลัตช์ก้อนนะครับ บางครั้งบางทีเราสั่งคลัตช์มาแล้วประกอบแล้วใช้ไม่นานคลัตช์ดังนะครับจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับหรือว่าบางท่านประกอบคลัตช์ก้อนเข้าไปขันน็อตแน่นปั๊บคลัตช์ล็อกนะครับมันจะเกิดจากอะไรนะครับจะแก้ปัญหาอย่างไรในคลิปหน้าค่อยมาว่ากันครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ